สวัสดีครับมาแล้วนะครับบ้านรวยภิรมย์นะครับวันนี้เราอยู่กันที่โครงการสี่นะครับตรงหัวสำโรงนะครับจะพาดูหลังนี้นะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับจอดรถได้สองคันนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับอ่ะดูรั้วกันก่อนนะครับรั้วตรงที่จะเข้าบ้านนะครับตรงโรงจอดรถนะครับเป็นรั้วเหล็กนะครับเป็นรั้วเหล็ก นะครับเป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ ความสูงก็พอเหมาะนะพอดีนะครับ เลื่อนแบบสบายนะเลื่อนๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทางเข้าบ้านเนี่ยนะมีความ slope นะครับตรงนี้นะพอดีนะครับ slope ระหว่าง ถนนนะครับไปพื้นโรงจอดรถเนี่ยอยู่ประมาณสิบกว่าเซนนะประมาณสิบน่าจะสิบห้าบวกบวกนะครับนิดนึงนะแต่ไม่ถึงยี่สิบเซนนะครับ ถัดมานะครับตรงตรงฝั่งเนี้ยจะเป็นรั้วคอนกรีตนะครับ จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะรั้วคอนกรีตนะครับแล้วก็จะเป็น อีกช่องลมนะครับช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะแบบนี้เลยนะครับข้างบนก็จะเป็นคานโชว์นะครับทำให้เกิดมิตินะครับคานบนคานล่างแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น บ้านเลขที่นะครับติดไว้อย่างนี้สไตล์นี้เลยนะครับ ถัดมาตรงนี้นะ รั้วฝั่งนี้นะครับจะเป็น รั้ว รั้วเหล็กนะครับรั้วระแนงเหล็กนะครับ เป็นเหล็กกล่องนะครับมีสามขนาดนะครับเนี่ยสองนิ้วหนึ่งนิ้วนะแล้วก็ครึ่งนิ้วนะครับแบบนี้เลยนะครับสองช่องกว้างๆเลยครับที่ทำแบบนี้ตัวบ้านจะได้โปร่งนะครับลมจะได้โฟลว์ นะครับ แต่ไม่โล่งนะครับด้านในเรามีไทรเกาหลีปลูกไว้ด้วยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ เข้ามาตรงนี้นะจะเป็นพื้นที่โรงจอดรถนะจอดรถได้สองคันนะครับตรงนี้ กว้างๆเลย โรงจอดรถก็ปูกระเบื้องเสร็จนะฮะเป็นกระเบื้องลายหยาบนะตรงนี้นะครับแบบนี้เลยนะกว้างๆแบบนี้นะครับก็เป็นฝ้า สมาร์ทบอร์ดนะครับฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับตรงร่องก็จะมีอลูมิเนียมนะ นะครับล็อกขอบไว้เรียบร้อยเลยนะครับ มีไฟหนึ่งดวงนะครับ บริเวณตรงนี้นะข้างบ้านตรงนี้จะเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ปลูกไว้นะ มีพื้นที่เหลือนะตรงนี้สบายๆเลยนะไม่อึดอัดแน่นอนนะตรงนี้ นะครับตรงตรงนี้ก็จะเป็นผนัง นะครับเป็นผนังตกแต่งนะครับลายไม้นะครับใช้โทนสี น้ำตาลทองนะครับให้ความอบอุ่นนะครับ มีหน้าต่างนะครับบานสไลด์นะสองบานนะครับตรงนี้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูโซนด้านนู้นกันนะครับ ตรงนี้เป็นโซนเฉลียงทางเข้าหน้าบ้านนะตรงนี้จะพิเศษหน่อยนะครับเนี่ยเราถ่ายกันนะครับเราถ่ายกันตอนประมาณเกือบเที่ยงนะตรงนี้ครับจะให้ดูตรงนี้ตรงนี้จะเป็นกันศาสตร์นะมันจะเป็นกันศาสตร์นะครับเป็นหลังคาที่ซ้อนลงมาจากหลังคาด้านบนนะครับตรงนี้จะช่วยกันในเรื่องของกันแดดด้วยแล้วก็กันฝนด้วยนะเวลาเราเดินเข้าบ้านเนี่ยนะจะได้ไม่เปียกฝน โซนบริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะก็จะมานั่งอยู่สองตัวนะครับเนี่ยไว้นั่งแบบสบายๆเลยนะตรงนี้นะตรงนี้ เป็นมานั่งนะครับนั่งนี้ นะครับ ไว้รับลมไว้คุยกันนะก็โอเคนะตรงนี้นะครับส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นระแนงเหล็กนะระแนงเหล็กไว้ตกแต่งนะครับพอสวยงามนะครับตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูในบ้านกันนะครับประตูเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมบานใหญ่เลยนะครับ บานนี้จะเป็นบานติดตายนะครับ อยู่สองข้าง นะครับบานนี้เป็นประตูบานสไลด์ นะครับความสูงก็พอควรนะติดบัวตกแต่งไว้นะ สวยงามนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันนะตามมาครับ เข้ามาในบ้านกันนะครับเข้ามาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นโถงนะเป็นบริเวณโถงนะฮะทำให้ค่อนที่จะกว้างเลยนะฮะตรงโถงตรงนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างด้วยฝั่งทางด้านนี้นะเปิดหน้าต่างเพื่อที่จะรับลมนะตรงนี้ เปิดรับลมได้นะครับเป็นหน้าต่างบาน สไลด์นะ สูงสูงกว้างๆเลยนะครับโถงก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับอย่างที่เราเห็นนะจะเป็นฝ้าหลุม นะครับเป็นหลุมโค้งมนนะครับให้ความรู้สึกที่มันอ่อนโยนอบอุ่นนะครับแล้วก็ติดดาวไลท์ไว้สี่ดวงนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นไฟ ไฟ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี นี้สามารถที่จะปรับสีได้นะจะดูด้านบนนะจะเปิดดูเนี่ยนะ นี่นะฮะสามารถที่จะปรับสีได้นะเป็นสี warm นะครับ สี daylight นะครับแล้วก็สี cool white อย่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอน นะครับ master bedroom กันนะอยู่ฝั่งนี้นะครับหลังนี้สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับประตูใช้ลายนี้นะครับเป็นประตูลาย modern เลยนะครับสีไม้นะให้ความรู้สึกที่ สบายตานะอบอุ่นนะครับเข้ามาครับนี่นะฮะเข้ามาตรงนี้เป็นห้องนอนกว้างเลยนะครับตรงนี้อ่านะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นหน้าต่างนะ นี่เป็นหน้าต่างนะครับเปิดมานี่ เป็นรับลมรับแสงได้นะครับมุมมองของทางหน้าบ้านนะครับตรงนี้ นี่บริเวณนี้เลยนะครับ เป็นไงฮะกว้างไหมครับ มุมมองหน้าบ้านก็จะทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าจอดรถตรงไหนนะครับมีใครมาเราจะเห็นหมดเลยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับอ่าโอเคนะครับถัดมาตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำนะตรงนี้ นะครับเป็นห้องน้ำนะครับประตูห้องน้ำนะครับเป็นแบบนี้นะเป็นประตู อ่า ยู พี วี ซี นะครับเป็นลายนี้เลยนะครับ บานใหญ่ๆเลยนะครับเข้ามานะครับห้องน้ำเป็นแบบนี้นะ เข้ามาครับ นี่ห้องน้ำ นะครับห้องน้ำก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะครับปูกระเบื้องเป็นลายหินอ่อนนะกระเบื้องเคลือบลายหินอ่อนนะครับสี matte matte นะ matte ก็คือผิวจะด้านๆนิดนึงจะให้ความรู้สึกที่มันไม่ไม่เกิดเงาแทงตานะจะสวยนะครับตัดกับสีลายไม้น้ำตาลสีเข้มๆนะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น shower นะตรงนี้นะครับ shower นะครับมีฝักบัวนี่ปรับระดับได้นะครับนี่ ปรับระดับได้นะครับตรงนี้ นี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่ใส่ของวางของเนี่ยเราทำให้ลงตัวเลยนะครับตรงนี้ตัวสุขภัณฑ์นะตัวนี้เป็นของ American Standard เนี่ยตรงนี้ โลกนะลงคล่องสบายเลยนะครับแล้วก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับตรงนี้ นะครับนี่เป็นน้ำเอ่อเราเปิดจากปั๊มนะฮะน้ำค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เป็นปั๊มอัตโนมัติที่อยู่ด้านนอกนะครับ อ่าอีกอันนึงนะครับฝักชำระนะเป็นแบบนี้นะใช้เป็นแบบสายเป็นสีเงินนะครับแบบนี้เลยนะครับเนี่ย น้ำก็แรงเลยนะครับสามารถจะใช้ประโยชน์ได้นะ ตรงนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวอีกอันนึงนะฝักบัวเปิดให้ดูนะ ฝักบัวฝัก shower นะเปิดนี่เลย อ่านี่ shower ก็คือน้ำจะไหลตกตรงนี้นะเราอาบจากข้างบนมาได้ นะครับตรงนี้ ไหลลงอย่างนี้เลยอ่ะโอเคนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูทางด้านด้านนี้กันนะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับห้องนี้นะครับประตูใช้ลายเดียวกันนะนะครับอันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะครับจะอยู่โซนทางด้านหน้าบ้านนะมาจะตามเข้ามาครับ ตรงนี้นะครับเข้ามาในโซนนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับโซนหน้าบ้านอ่าตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับเป็นหน้าต่างบานสวิงนะครับ เปิดรับลมได้ตรงนี้นะล็อกนี้นะเปิดรับลมนะครับมีอยู่สองบานนะครับตรงนี้ นะฮะ ก็จะทำให้เรา เอ่อ ได้แสงด้วยนะครับจากด้านนอกนะครับแล้วก็ได้ลมด้วยนะจากด้านนอกนะครับเปิดไปก็จะชมวิวนะวิวสวนนะ ตรงนี้อย่างที่เห็นนะเป็นวิวสวนนะครับ อ่ะโอเคนะครับถัดมาตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็นเป็นครัวนะที่ครัวเราเราใช้ได้จริงๆเลยนะตรงนี้นะนะครับก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับทำเคาน์เตอร์ไว้หนึ่งหนึ่งตัวนะตรงนี้เราแถมให้นะครับทำเคาน์เตอร์นะครับปูกระเบื้องไว้นะครับแถมซิงค์แถมอะไรใช้งานได้เลยนะครับนี้ นะครับนี่นะครับก๊อก นะน้ำแรงๆเลยนะครับ ตรงนี้นะน้ำแรงๆเลยนะครับเป็นน้ำจากปั๊มนะที่ปั๊มมาจากในแท้งสำรองน้ำของเรานะค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็มีปลั๊กไว้นะครับหนึ่งจุดนะครับไว้เสียบ ใช้ กาหรือใช้หม้อหุงข้าวได้นะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ด้านใต้เคาน์เตอร์นะครับปูกระเบื้องไว้ทั้งหมดเลยนะทั้งผนังทั้งพื้นนะครับปูกระเบื้องไว้เสร็จเลยนะครับ นี่เป็นฝา ยู พี วี ซี นะปิดไว้นะตรงนี้ก็เป็นช่องที่สามารถที่จะวาง ถังแก๊สหรือถังข้าวสารหรือของอะไรต่างๆได้นะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกรับรองแขกนะครับเปิดเข้ามา เดี๋ยวดูครับ เปิดประตูออกมานะเป็นโซนหลังบ้านนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะประตูหลังบ้านนะเป็นประตู ยู พี วี ซี นะตรงนี้ จะเป็นเป็นประตู ยู พี วี ซี นะครับมันจะกันน้ำกันปลวกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็น Eco Door นะครับตรงนี้ โดนน้ำได้โดนฝนได้นะปลวกไม่กัดนะ ตรงนี้นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีปลั๊กนะ ตรงนี้มีปลั๊กกันน้ำไว้หนึ่งหนึ่งจุดนะครับเอาไว้เสียบ ใช้งานได้นะเครื่องซักผ้าก็ได้หรือจะอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ อ่าโอเคนะครับนี่ประตูนะครับก็มีตัว stopper ล็อกไว้นะ กันกระแทกนะเข้าไปเราจะเห็นละตรงนี้ นะมีบันไดอยู่หนึ่งขั้นนะตรงนี้ เข้าออกได้สะดวกเนี่ย นะครับ เราจะลงมาก็สะดวก นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณสวนทางด้านหน้าบ้านนะครับ นี่นะจะเป็นสวนก็คือเราก็จะปลูก ต้นไทรเกาหลีนะครับ แนวรั้วทั้งหมดเลยนะครับ นี่เพิ่งปลูกนะครับเนี่ย เป็นต้นอ่อนๆเลยนะครับ เสร็จปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้านะครับเราเห็นนะบริเวณกว้างๆนะครับ สามารถที่จะตั้งโต๊ะครับเป็นโต๊ะนั่งได้นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเติมตามมานะครับ หลังนี้ยังว่างอยู่นะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ จอดรถได้สองคันนะครับ ในเนื้อที่ห้าสิบตารางวานะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจบ้านสวยๆหลังนี้เข้ามาชมกันก่อนได้นะครับ ถูกใจนะครับ เช็คเครดิตการยื่นกู้นะครับ กู้ผ่านกู้ได้นะครับ ยื่นกู้ได้เลยนะครับ สามารถทักข้อความนะครับ เข้ามาพูดคุยนะครับ หรือจะโทรศัพท์เข้ามาหาทางพี่ต้อมก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หก ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ หก พี่กุ้งนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สี่ เวลาไหนก็ได้นะครับ ช่วงกลางวันนะครับ ช่วงตอนเย็นหลังเลิกงานก็ได้นะ หรือในช่วงวันหยุดนะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ